เราไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับลองกองสีขาวเท่านั้นนะคะลูกค้าและในวันนี้พิเศษสุดเลยลูกค้า
ใบโหระพา 10 บาทอะ ตอนแรกเรากะว่าจะซื้อที่รถเข็น อันนี้ซื้อไปเลยดีกว่า อกไก่ 31 บาทนะคะ มันมีแต่ชิ้นใหญ่อะ 24 บาท มันจะเกินงบปะเนี่ย 95 บาทเลยอะ กุ้งเราซื้อมา 5 ตัวนะคะ 36 บาท เนื้อหมู 31 บาทนะคะ ของที่จะทำสัปดาห์นี้นะคะ ไข่ 10 ฟอง 52 บาท เมื่อวานเราจ่ายแมคโครไปประมาณ 229 บาทนะคะ ก็ได้ใบโหระพามา แล้วก็มีส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ อันนี้เราหั่นแล้วก็ใส่กล่องเล็กไว้ ใส่กล่องเล็กๆไว้ แล้วก็แช่ในช่องฟรีซนะคะ มันก็จะยังสดอยู่ ของแมคโครก็จะประมาณนี้ ส่วนของโลตัสนะคะ เราก็ได้ผักสลัดมา มีแผ่นแป้งเวียดนาม มีมาม่า พวกพริกสดนะคะ มะนาว ของจากโลตัสก็จะประมาณ 101 บาทนะคะ อันนี้ 10 บาท ต้นหอมผักชีนะคะ 10 บาท ซื้อขนมปังมา1ห่อ ก็มีรสผัดขี้เมามาด้วย1ซอง อันนี้เราซื้อมา 25 บาทมันจะได้2แผ่น มีนม1กล่อง เมนูเช้าวันนี้นะคะ จะทำแซนด์วิชพิซซ่านะคะ อันนี้เป็นไส้กรอกที่เราซื้อมาเมื่อวาน 10 บาท เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นนะคะ เป็นชีส เราไม่รู้ว่าเป็นชีสอะ เรานึกว่าเป็นไส้กรอกปกติ เราซื้อเป็นขนมปังขาวมา ใช้2แผ่น เราจะหั่นครึ่งนะคะ หั่นเป็นสามเหลี่ยม เราซื้อมอสซาเรลล่าชีสมาด้วยนะคะ 2แผ่น 25 บาท หั่นประมาณนี้ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เราจะราดด้วยมายองเนส เหลือ ทำไงดี งั้นเดี๋ยวค่อยราด หรือราดเลย ราดไปเลยดีกว่า ออกมาเยอะอะ เละมาก ออกมาเยอะด้วย ใส่ชีสด้านบนนะคะ เราโรยออริกาโน่ด้วยดีกว่า เราซื้อติดตู้มาเราไม่ค่อยได้ใช้ น่าจะต้องอบทีละชิ้นนะคะ ใส่ได้ไหม เที่ยงนี้เราจะทำห่อหมกทะเลไข่ข้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมพริกสด อันนี้เอาไว้ตกแต่งนะคะ เราใส่พริกสดแทนพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เราไม่อยากซื้อมาเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยซื้อแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน ส่วนเนื้อสัตว์ก็มีกุ้งกับปลาหมึกนะคะ อันนี้เราหั่นไว้แล้วนะคะ ใส่พริกแกง ใส่ไข่2ฟองนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็นมจืดนะคะ คนให้เข้ากัน ฉีดสเปรย์น้ำมัน ใส่หมึกกับกุ้งนะคะ ใส่ใบโหระพานะคะ ใส่เครื่องลงไปได้เลยนะคะ เราจะโรยพริกสดนะคะ โรยใบมะกรูด เย็นนี้จะทำลุยสวนอกไก่นะคะ ผัดอกไก่กันก่อน ใส่แครอทนะ แครอทก็หั่นเต๋าเหมือนกัน ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะคะ ปรุงน้ำปลาเพิ่มนะคะ ใส่เกลือด้วยดีกว่า น้ำจิ้มเราทำเผื่อไว้สำหรับโรลพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เราจะเริ่มห่ออกไก่ลุยสวนเลยนะคะ เราใช้เป็นแผ่นแป้งเวียดนาม เราจะลองแผ่นแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่น้ำ เราแช่แค่แป๊บเดียวนะคะ ตักไส้มาใส่ได้เลย ได้แล้วนะคะ ชิ้นแรก 1ช้อนนะคะ ได้แล้วชิ้นที่2นะคะ ก็ทำเหมือนกัน น้ำจิ้มซีฟู้ด เช้านี้จะทำขนมปังหน้าหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักหมูกันก่อน อันนี้เป็นหมูสับ ใส่ไข่นะคะ เราจะใส่ไม่หมดนะคะ เหลือไว้นิดนึงสำหรับทาขนมปัง เราจะปรุงรสด้วยผงกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นผงกระเทียมที่น้องทำไว้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลองทำเองบ้างนะคะ ก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำมันหอย แล้วคลุกเคล้า ใส่แป้งข้าวโพด เราจะทำน้ำอาจาดด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟนะคะ ขนมปัง2แผ่น เราจะหั่นเป็น4ชิ้นนะคะ ใส่ไส้หมูสับลงไปได้เลย ปกติเราจะใช้แปรงในการทานะคะ แต่ว่าแปรงเรามันเพิ่งพังไป แล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปอบในหม้อทอดนะคะ หมูหมักที่เหลือเดี๋ยวเราจะเก็บไว้สำหรับทำฮาเกานะคะ เราก็แช่ฟรีซเหมือนเดิม เราจะเตรียมผักสำหรับทำในอาจารย์นะคะ มีแตงกวา หอมแดงแล้วก็พริกสด เทน้ำอาจาดที่เราต้มไว้ เมนูเที่ยงวันนี้นะคะ จะทำเป็นหมูย่างซอสไข่ออนเซ็นนะคะหมูสไลด์นี้เราหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็เราจะใส่ซอสยากินิคุ มันมีอยู่ที่ห้องอยู่แล้วนะคะ ก็เลยกะว่าจะใส่ ถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นซอสเทริยากิก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นออนเซ็นหรือเปล่านะคะ เราจะย่างหมูนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำมัน สเปรย์จะหมดแล้ว หมูเราสไลด์เองนะคะ มันก็เลย ได้ประมาณนี้ เราจะใส่ซอสลงไปเลย เย็นนี้จะทำโรสลัดนะคะ ใช้เป็นแผ่นแป้งเวียดนามเหมือนเดิม ผักสลัดนะคะ ที่เราซื้อมา ถุงนี้ 25 บาท ก็น่าจะได้1มื้อพอดี เนื้อมันชิ้นใหญ่มากเลย ใส่แตงกวานะคะ ใส่แครอทนะคะ ชิ้นนี้สวยนะคะ เพราะว่าเราพับครึ่งตรงแผ่นแป้งนิดนึงด้วย มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า ใช่เยอะมันจะเละ คนแล้วมันเละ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 ทำแผ่นใหม่ดีกว่า ชิ้นนี้โอเคเลย ตัดตรงหางนิดหน่อย เสร็จแล้ว ได้ประมาณ6ชิ้นนะคะ ผัก 25 บาท มีไส้กรอกกับปูอัดเหลือนะคะ ก็เก็บไปทำมื้ออื่น โรสลัดทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ เช้าวันนี้จะทำฮาเกานะคะ ก็ใช้แผ่นแป้งเวียดนาม เราไปเห็นเมนูนี้มาจากเลมอนเอดนะคะ ว่ามันใช้แผ่นแป้งเวียดนามได้ เราก็เลยเอาว่ามาลองดีกว่า อันนี้ก็เป็นหมูหมักเมื่อวันก่อน อันนี้ไส้น้อยเกินไป เดี๋ยวเราจะนึ่งประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เที่ยงนี้จะทำข้าวผัดรวมมิตรนะคะ ใส่กระเทียม ใส่นะคะ ใส่ไข่1ฟอง ใส่ข้าวสวยนะคะ กว่า รสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ พริกไทยขาวนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ ขอโรยพริกไทยอีกนิดหน่อยนะคะ ที่จริงมือนี้ก็กินได้แล้วนะคะ มีชีสเหลืออยู่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาห่อด้วย เริ่มห่อกันเลยดีกว่า แผ่นแป้งเรายังเหลืออยู่นะคะ เสร็จแล้ว จิ๋วๆ น่ารักน่ารัก โรยงานิดหน่อยนะคะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่นม นมอันนี้ก็ จากเมื่อวันก่อน ปรุงด้วยเกลือนะคะ ใส่ขนมปังที่เราหั่นไว้ ใส่นมกับไข่นะคะ ราดลงไปเลย ใส่ไส้กรอก ใส่ปูอัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เที่ยงนี้เราจะทำหมูทอดนะคะ มีหมูชิ้นที่เราหั่นไว้ เราจะหมักหมูด้วยผงกระเทียม ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พริกไทยขาวนะคะ แป้งข้าวโพดนิดหน่อย เราทอดกับหม้อเล็กเพราะว่าไม่อยากใช้น้ำมันเยอะนะคะ ใส่หมูที่เราหมักลงไป เราจะทอดไข่ดาวด้วยนะคะ เย็นนี้จะทำไข่ตุ๋นหมูสับนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวนิดหน่อย ใส่หมูสับ ใส่ข้าวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่า เดี๋ยวเราจะนำไปเวฟในไมโครเวฟ ใส่ไก่ฉีกนะคะ อกไก่เราเอาไปต้มโรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ พริกไทยป่นนิดหน่อย ไหม้นิดหน่อย มันไหม้ ไข่เจียวไหม้ นิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อยนะคะ